ธรรมดาแล้วเวลาผมชงกาแฟก็จะเป็นการดริปกาแฟครับ ดริปไปดริปมามันเริ่มจะขี้เกียจ บางวันเนี่ยผมก็ชงแบบดริปเย็นครับ การดริปเย็นที่แสนง่ายของผมเนี่ยทำยังไงกันครับ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้คิดเองนะ เอามาจากคนญี่ปุ่นครับ แล้วก็ตอนเช้าตื่นมาก็ได้กินกาแฟเลยครับ ถ้าคุณมี dripper อยู่แล้วเนี่ยก็ใช้ dripper อะไรก็ได้ครับที่คุณถนัดนะครับ ธรรมดา dripper ตัวนี้มันไม่ต้องใช้กระดาษกรองนะครับ เผอิญผมจะเอามาดริปเย็นครับ ก็เลยมีกระดาษกรองเป็นวงกลมเล็กๆเนี่ยครับ ตัวกากกาแฟมันก็จะติดอยู่ในบริเวณนี้ครับ ก็เอาไปเคาะๆแล้วก็ล้างครับ ตรงนี้จะเป็นโถใส่น้ำแข็งทรงสูงนะครับ ทำมาจากพลาสติกครับ ถ้าเราจะดริปในปริมาณที่มันเยอะนะครับ โถตัวนี้จะสามารถใส่ได้ประมาณ 400 กรัมนะครับ ก็ลองเอาไปดริปเย็นตามคลิปนี้ได้เลยครับ อันนี้คือรูปแบบการวางการสกัดเย็นจากน้ำแข็งนะครับ ตัวขั้นตอนของการสกัดเย็นเราจะใช้น้ำแข็งวางไว้ด้านบนครับ ให้มันทิ้งตัวลงเข้าสู่แก้วไปเลยอะครับ อันนี้ผมไม่ได้ชั่งตาชั่งนะ เอาแบบง่ายๆครับ คืนนี้เราจะใช้กาแฟทั้งหมด 15 กรัมนะครับ 1 การเขย่าและเทลงไปก็จะได้ประมาณ 5 กรัมนะครับ เขย่าและเท 3 ครั้งครับ ส่วนน้ำแข็งเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 150 กรัมถึง 180 กรัมครับ ชุดบดกาแฟกับตัวบดไฟฟ้ามือครับ เป็นของ Hario นะครับ ก็จับให้มันดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่า torque มันแรงมากตัวนี้ครับ ถ้าเราจับไม่ดีมันจะสะบัดมือเราได้นะครับ ส่วนตัวแล้วให้เป็นระดับกลางไว้ก่อนนะ หยาบๆหน่อย จริงๆตัวนี้มันไม่ใช่กรองหรอกครับ พอเวลาหยดน้ำเนี่ยมันจะกระจายตัวครับ ทำให้มันชุ่มรอบของกาแฟเนี่ยครับ ส่วนน้ำแข็งมือบดเนี่ยครับ จริงๆใช้น้ำแข็งอะไรก็ได้นะ แต่เผอิญผมมีน้ำแข็งมือบดก็เลยใช้ตัวนี้ครับ แล้วก็ตั้งตัวภาชนะด้านบนตัวน้ำแข็งครับ จะสังเกตว่ามันเริ่มหยดแล้วใช่ไหมครับ หยดจนกว่ามันจะหมดนะครับ แล้วตอนเช้าก็มายกดื่มครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเป็นการดริป 1 ต่อ 10 แล้วก็ไปเจือจางกับน้ำอีกทีหนึ่ง ก็ทำได้เช่นกันครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดติดตามผมด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องผมยังมีคนติดตามไม่เยอะ แต่ไม่เป็นไรครับ อุปกรณ์ทุกๆชิ้นที่ผมหาได้ ผมจะเอามาลงในช่องนี้ครับ ขอบคุณครับ